สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดจอ แต่มันไม่ใช่การ์ดจอธรรมดานะ มันคือการ์ดจอที่พังแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องการ์ดจอที่พังของผมนะครับ มันพังแล้วนะครับ คือผมอยากแค่จะย้อนในวัยเด็กครับ ประมาณช่วงม.1 ม.2 นะ ที่ผมหัดเริ่มประกอบคอมครั้งแรกเลย ตอนนั้นคือผมไม่ได้รู้เรื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็ประกอบตาม YouTube ตามที่ว่าเว็บไซต์ที่เขา รับประกอบอะครับ ก็จัดสเปคเล่นๆดู คิดว่าอะไรมันลงตัวผมก็จัดไปนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมจัดสเปคไปเป็น AMD เป็น A Series นะครับผมเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น A10 หรือยังไงนี่แหละ A10 7870K คือตอนนั้นน่ะผมอะรู้สึกว่า AMD มันราคาถูก คือซึ่งตอนนั้นมันจริงนะครับ AMD มันราคาถูกมาก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแพ้ Intel นะครับ ยุคนั้นเนี่ย AMD แพ้ Intel แล้วก็การ์ดจอก็เหมือนกันครับ การ์ดจอนี่ NVIDIA ก็แรงกว่านะครับ แรงกว่า AMD แต่ด้วยที่ว่าตอนนั้นผมก็อยากลองอะไรใหม่ๆ เพราะคอมผมมาเคยใช้ Intel ไงครับ ผมก็เลยแบบอยากจะลองว่า เอ้ย AMD เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า มันจะร้อน มันจะอะไรตามที่เขาบอกไหม ผมก็เลยลองจัดมา แต่ตอนนั้นนะผมบอกตรงว่าผมอะ ไม่เป็นคอมเลยนะครับ ก็จัดมาเล่นๆมั่วๆไป คือพอจะรู้บ้าง แต่ก็ไม่ได้รู้ลึกครับ ก็เลยจัดเป็น AMD A Series A10 ไปครับ คือตอนนั้นนี่ A10 อะ คือเท่าที่ผมมารู้นี่คือ A10 มันไม่ใช่ CPU ที่เอาไว้เล่นเกมนะครับ มันเป็น CPU ทำงานนะครับ ตอนนั้นจำได้ถ้าไม่ ลืมก็น่าจะเป็น CPU 2 core 4 thread นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ซีรีส์เล่นเกมด้วย เพราะซีรีส์เล่นเกมตอนนั้นนะมันจะเป็น FX นะครับ ตอนนั้นเป็น FX 6000 FX 8000 อะไรเงี้ย 8300 8350 อะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นคือเป็นซีรีส์เล่นเกมของเขา ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอก ซึ่ง Intel ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจ เพราะเหมือนผมเคยลองในคอมโน้ตบุ๊กเก่าของผม แล้วผมไม่ค่อยจะ รู้สึกไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ครับ แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่า AMD มันจะแย่ หรือดียังไง ผมก็อยากจะลองดู โดยที่ว่า ก็จัดไปผมก็เล่นแดงทั้ง CPU นะครับ แล้วก็การ์ดจอเลย ก็คือไอ้ตัวนี้แหละ เป็น AMD เฮ้ย แต่ยังไม่ใช่ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คืออีกตัวหนึ่งคือผมเล่นเป็น AMD R7 360 OC นะครับ เป็นของ ASUS เหมือนกันนี่แหละ ไอ้รุ่นอย่างนี้เลย ซีรีส์นี้เลยเนี่ย แล้วก็ไอ้ ตัว พัดลมระบายความร้อนก็อย่างนี้เลยคล้ายๆอย่างนี้เลยแต่ว่าไอ้ heat pipe มันจะเล็กกว่าครับ ตอนนั้นผมก็ จัดสเปคคอมมาแล้วก็ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมการ์ดจอมันมี1 กิก ตอนนั้นผมไม่เป็นคอมเลยนะก็ เล่นไปเล่นไปใช้อย่างนั้นนะเป็นเดือนนะครับ ทีนี้ก็เลยยกไปถามร้านว่าเอ้ยร้าน ทำไม การ์ดจอผมที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็น R7 360 2 กิกนะครับ งงว่าทำไมมันขึ้น1 กิกเพราะตอนนั้นผมเข้า GTA V ไปแล้วมันจะมีตัวแรมการ์ดบอก ผมก็ สงสัยด้วยความที่ตอนนั้นก็ไม่รู้ครับผมไม่รู้ด้วย ก็เลย ไปถามเขา เขาก็บอกอ๋อเนี่ยมันคือผมไม่ได้ต่ออันนี้ผมไม่ได้ต่อเข้าการ์ดจอผมไปต่อเข้า onboard ไง มันก็เลยไปใช้ onboard ของไอตัว CPU AMD S10 ของผม ผมก็รู้สึกโอ้ยโง่ตั้งนานแบบ อันนี้ก็ยอมรับจริงผมไม่รู้จริงตอนนั้นอ่ะผม แบบนึกว่าจะต่อนี้แล้วมันจะลิงก์กันอะไรอย่างนี้ตอนนั้นผมก็ไม่ได้รู้เรื่องคอมไม่ได้เก่งเหมือนตอนนี้ไม่ได้รู้เรื่องเหมือนตอนนี้เลย ที่ไหนได้อ๋อมันต้องมาต่อนี่ต้องต่อพอร์ตเขาถึงจะใช้ตัวประสิทธิภาพการ์ดจอได้ โอ้ผมก็โง่ตั้งนานไปใช้ onboard ก็ว่าอยู่ทำไมมันขึ้น1 จิก อันนี้ก็เกิดมาว่ามันเป็นมาไงแต่อันนี้ผมก็จะเล่าฟังการ์ดจอเนี่ยทีเนี้ยผมใช้ไปอ่ะมันเหมือนผมไม่ได้ใช้ตัวค้ำการ์ดอ่ะ มันเหมือนการ์ดมันงอครับพอมันงอเสร็จไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว ระบายเนี่ยมันน่าจะถ่างครับคือต้องระวังนะครับเวลา จะจัดสเปคคอมเนี่ย คุณต้องระวังตัวเวลาการ์ดจอมันงอให้ดีเพราะว่าการ์ดจอสมัยใหม่ครับมันจะติดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันจะเกิดการงอได้ถ้าคุณไม่มีอะไรค้ำไว้มันหนักนะครับ พอมันงอเสร็จปุ๊บไอ้ตัวนี้แหละครับ ระบายความร้อนเนี่ยมันจะถ่างครับมันจะถ่างพอมันถ่างเสร็จอ่ะมันจะไม่เป็นหน้ารับกับตัวไอ้ตัว GPU นะครับ มันก็ทำให้ร้อนฮีทหรือเสียได้เลยนะครับหรือไม่ก็ตัวแผ่นพอร์ตปริ้นนะครับแผ่น PCB เนี่ยงอก็อาจจะเกิดการเสียหายข้างในได้นะครับซึ่งตัวนี้มันก็ งอนะครับผมก็ไม่ได้ใช้มันแอบงอนิดๆนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเสียเพราะอะไรนะแต่ก็มันเสียครับ มันเสียนะ แต่มันยังไม่ใช่รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มันเป็น AMD R9 270 นะครับเป็นซีรีส์200เป็น R9 คือรุ่นเก่าเลยแหละคือต่อจากซีรีส์ HD อะครับ AMD อะต่อจาก HD เลย ตัวนี้ก็ยังร้อนนะครับยังร้อนอยู่ ตามฉบับ AMD สมัยก่อนเลยนะครับ รู้สึกว่าชื่อตอนนั้นก็ยังเป็น ATI ด้วยนะ ซื้อจาก Advice นะครับ ตอนนั้นผมซื้อมาเป็น R7360 ทีนี้มันพัง ผมก็เลยไปส่งเคลม ส่งเคลมปุ๊บ มันไม่มีตัวเดิม เขาก็เลยส่งเหมือนเป็นการ์ดคล้ายๆการ์ดเคลมมาอีกทีครับไอเนี่ยมันไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ มันก็เหมือนเป็นการ์ดเคลมที่ผมไปเคลมมา เหมือนเขาก็ให้เป็นการ์ดเคลมมาอีกทีหนึ่ง ก็เป็นการ์ดมือสองนั่นแหละมา แต่มันเป็นตัวเทียบเท่า ก็คือ R9270 เนี่ยมันแรงกว่า 360 เนี่ย แรงกว่านิดนึงนะครับ ประมาณ 10% ถึง 15% นะครับ ไม่เกินนี้ก็นิดนึงจริงๆ นะครับ แรงกว่านิดนึง แต่เรื่องการร้อนอะไรผมว่ามันอาจจะร้อนกว่านะครับ เพราะว่าซีรีส์มัน นี้กว่า คือตัวดีกรีของมันเป็น R9 นะครับ R9 เป็น R9 70 เลยนะครับ แต่ซีรีส์มันเป็น 200 นะครับ 270 นะครับ แต่ตัว R7 ของผมมันเป็น 360 ครับ ซีรีส์ใหม่กว่าคือเป็นซีรีส์ 300 นะครับ แต่มันเป็นแค่ 60 นะครับ เป็น R760 นี้ก็เลยจะได้ดีกรีความแรงที่แรงกว่า แต่ก็เป็นซีรีส์ที่เก่ากว่านะครับ แต่พอมาเทียบเท่ากันแล้วก็แรงกว่าตัว 360 มานิดนึงนะครับ ตัว 360 เนี่ยครับ ไอตัวนี้มันจะซ่อนนะครับ มันจะไม่โผล่ออกมานะครับ heat pipe ตัวนี้ แต่ว่าหน้าตาก็จะคล้ายๆนี่เลย นะครับ คล้ายๆนี่ ไอตัวนี้จะขยับชิดนิดนึงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของไอตัวนี้ คือตัวเนี้ยนะครับ หลังจากเคมาเนี่ยมันก็พังเหมือนเดิมครับแต่ผมไม่รู้ว่าพังเพราะอะไรครับ แต่ตัวที่แล้วเนี่ยมันงอจริงครับ ผมก็คิดว่าน่าจะพังเพราะงอนี่แหละครับ ไฟเลี้ยงก็8 pin นะเอ้ย6 pin นะครับ พูดผิดขออภัยครับ ก็ตามนี้นะครับ เป็นการ์ดจอที่พังของผมนะครับ เป็นเหมือนเป็น ความภาคภูมิใจแรกของผมเลยที่หัดประกอบคอมใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ เล่น GTA ลื่นๆ สบายๆครับ แต่พอมายุคใหม่ๆ มันก็ไม่ไหวแล้วครับ มันเก่ามากแล้วซีรีส์นี้ เพราะว่าต่อจากที่ว่านี้ก็จะเป็นซีรีส์200 300 นะครับ เป็น 370 พอหลังจากนั้นอีกก็จะขยับไปเป็น AMD RX นะครับผม RX 460 470 480 อะไรไป แล้วก็เป็น RX 500 560 570 580 นะครับ ก็ขยับไปเรื่อยๆ เป็นจนปัจจุบันนี้ครับ เป็น RX 5,000 6,000 นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัววัดไซส์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ